THOR Dump THOR Dump คืออะไรครับ THOR Dump คือ รถในตระกูลทอนะครับ เป็นรถ3ล้อบรรทุก นะครับ ซึ่งเราเป็นรถ3ล้อไฟฟ้าแบบบรรทุก นะฮะซึ่ง dump ของเราก็คือเราจะมีโช้คไฮดรอลิกนะครับ ที่สามารถยกกระบะดัมขึ้นได้โดยอัตโนมัติ นะฮะซึ่งจุดเด่นของรถคันนี้เนี่ย ก็ จะมีหลาย ๆ จุดด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโครงสร้างนะครับ ที่เรามีการปรับโครงสร้างของตัวชัสซีตัว พื้นกระบะให้มีความ แข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็คือเหล็กมีขนาดใหญ่มากขึ้น นะครับ แล้วก็มีระบบตัวดัม อัตโนมัติเข้ามาช่วย นะครับสำหรับลูกค้าเนี่ยที่ต้องการใช้ในการบรรทุกแล้วก็เทดัมเลย นะแนะนำเลยนะครับว่า THOR One Dump อันนี้คือตอบโจทย์นะครับไม่ว่าจะเป็นร้านวัสดุก่อสร้างนะครับ ที่ขายอิฐหินปูนทรายนะครับ ก็สามารถที่จะใช้เนี่ยตัว THOR One Dump เนี่ยนะครับ ช่วยแบ่งเบาในเรื่องของการจัดส่งนะครับ แล้วก็ลดค่าใช้จ่ายนะครับ ในเรื่องของค่าน้ำมันนะครับ เพราะเราเป็นรถ3ล้อไฟฟ้า 100% นะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยแบตเตอรี่นะครับ มาตรฐานเราก็จะเป็นแบตเตอรี่แบบตะกั่ว ขนาด 60 โวลต์ 52 แอมป์ฮาวนะฮะซึ่งถ้าลูกค้าเนี่ยมีความต้องการที่ต้องการใช้ ขับไกลมากยิ่งขึ้นนะครับ เพื่อเพิ่มกำลังในการบรรทุกหรือการขับขี่ให้มากยิ่งขึ้นเนี่ย ผมแนะนำนะครับ ให้ใช้เป็นแบตเตอรี่ขนาด 72 โวลต์ 52 แอมป์ฮาว นะครับ หรือจะเปลี่ยนเป็นลิเธียมก็ได้นะครับ ซึ่งลิเธียมน่ะอย่างที่เรารู้กันอยู่นะครับ รถไฟฟ้าที่ใช้ลิเธียมเนี่ยจะมีอายุการใช้งานของแบตเตอรี่เนี่ยประมาณ 5-7 ปี นะครับ ซึ่งโรงงานเนี่ยก็จะมีตัวแบตเตอรี่ลิเธียมเนี่ย support ขายหรือ turn ให้กับลูกค้าด้วยนะครับ ก็ถ้าสนใจยังไงก็ติดต่อตัวแทนจำหน่ายทุกๆสาขาได้นะครับ เราลองมาดูกันนะครับ ก็อันนี้คือระบบของตัวกล่อง control กล่องไฟนะครับ ซึ่งกล่อง control เนี่ยก็ เป็นกล่อง control รุ่นใหม่นะครับ อันนี้กล่องไฟ นะฮะแล้วก็ตัวมอเตอร์ นะครับ มอเตอร์ก็ นะครับ อันนี้ก็คือตัวมอเตอร์ นะครับ มอเตอร์ก็จะเป็นตัว เหมือนตัว THOR One Plus เลย นะฮะ ก็จะเป็นตัว 1,500 วัตต์ นะครับ แต่มีการเปลี่ยนตัวเสื้อ ของเฟืองเพลานะครับ เสื้อเฟืองเนี่ยก็จะมีขนาดใหญ่เพิ่มมากขึ้น นะฮะ แล้วก็ตัวเพลาก็ น่าจะใกล้เคียงของเดิมนะครับ เราเพิ่มระบบโช้คไฮดรอลิกเข้ามานะครับ อันนี้ก็เป็นรวมๆของตัวรถตัว THOR Dump ถ่ายรอบๆให้ดูนะครับ เผื่อลูกค้าท่านใดเนี่ยสนใจก็สามารถที่จะ ติดต่อตัวแทนจำหน่ายได้นะครับ ซึ่งTHOR 1 Dump เนี่ยนะฮะเราก็ นำมาเปิดตัวให้กับ ลูกค้าได้มีโอกาสได้ทดลองใช้กันนะครับ ก็ อันนี้ผมก็รีวิวให้คร่าวๆนะครับ ประมาณนี้ ครับ สวัสดีครับ